จริงๆพวกกันนี้
นั่นแหละนั่นแหละขอบคุณค่ะมาแล้วมาแล้วอ้าวมาอีกคนมาทำไมมาทำไม
โอ้มาอีกคนละมาอีกคนละมาอีกคนละโอ้
โอ้ยยังปลดล็อกไม่ได้เล้ย
โอ
คนที่มายังปลดล็อกไม่ได้เลย
<laughs> สวัสดีค่ะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอก
โน่นโอ้ย โอ้โห
เกิดอะไร
นะคะ
อะไรกันอ่ะ
ขึ้นนะ
นี่ค่ะสาวสวย
อ้าวล็อกไปแล้วโทรศัพท์ก็ใส่รหัสผิดนะเห็นไหม
อ๋อโทรศัพท์นกไปด้วย
อ้าว
ดูอะไร
เครื่องนึง
สาวสวยได้อะไรมา
กันนะคะ มีอะไรตื่นเต้น
อย่าเพิ่ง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 
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เมื่อกี้กำลังนอนอยู่บนเปลนู้น
เดี๋ยวค่อยเราสัมผัสอย่าเพิ่งเด้อเดี๋ยวก่อน
ว่าไง
อยู่บนเปลนู่น
อย่าเพิ่งเด้อเดี๋ยวพร้อมกัน
นอนอยู่บนเปล
อือหือ
ปรากฏว่า
แล้ว สุมเจ้าเรียกคอยมามาเอาคลิปมาเอาคลิป
ได้ยินแว่วแวว
ช่องที่ลาวัน
<laughs>
Channel
มาเอาคลิปมาเอาคลิปผมก็เลยไม่เป็นไรหรอก
ตอนนี้เราก็มา
ก็เลยลุกมา
นะเราลงคลิปเก่ายังไม่หมด
โอ
ซื้ออะไรมาฝาก
้ โอ้
มีอะไรมาฝากนะคะ
โอ้
สาวสวยนะคะสาวสวยพี่ลาวันชาแนลนะคะ
พี่ล้อมมีอะไรมาฝากเนาะนะคะ อันนี
มีอะไรมาฝาก
้ ตำป่าแล้วก็
ลาวันนะคะ
มีผัดหมี่เอามากินด้วย
ผัดหมี่
โอ
กัน
โอ้ซื้อมาฝากห้รือว่าเอามากินด้วยกัน
อ๋อไอเนี้ยกินด้วยกันเนี้ยกินด้วยกันคำว่าด้วยกันนี่ไม่ใช่หมายถึงอันนี้
<laughs>
พี่ลาวัน
อันเนี้ยกินด้วย
เออ
นะ
กัน
เอากินด้วย
เอา
อันนี้กินด้วยกัน
กันใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ส้มตำมาฝากทีม YouTube นะ
ไม่อยากจะทักเลยนะพี่เฟื่องแอบดูในไลฟ์พี่เฟื่องนะ
ส้มตำนะคะตำอะไรนะคะเนาะ สาวสวยๆมีอะไรมาฝาก
มากินด้วยกัน มากินด้วยกันอันไหนมา
สรุปที่เรียกผมมานี่คือให้มาถ่ายว่าซื้อส้มตำมาฝาก
ไม่ให้เลยนี่ไม่ได้เรียก นี่แต่แม่บุญถินบอกว่าอย่าไปเรียกไหนมา
นั่นแหละ ก็เรื่องแค่นี้บอกว่าอย่าเรียกนายมาเลย แต่เขาบอกว่า มาเอาคลิปมาเอาคลิป
นั่น พี่เฟื่องบอกพี่
<laughs>
พี่นิรวันนะคะ
ไม่เคยรู้เรื่องเลยเลยไหน
คือตอนแรกอ่ะผมไม่ได้อยากไม่ว่าไม่ไป
ส้มตำ
อืม
ก็ได้วะคงไม่มีอะไร
อืม
มันจี๊ดตรงที่ผมไม่ต้องเรียกมันมา
<laughs>
ไม่ต้องเรียกมันมา
แม่บุญถินพูดอย่างดังเลย
เอา
เออนี่
ใช่ไหม
มัน
ฟัง
กับพี่นาย
สะกิดใจคำนี้
ฟัง ฟังให้ถูกเด้อไม่ต้องเรียกในมา
ได้ยินอะไรข้างนอก
ไม่ใช่ว่ามันเด้
ไม่ต้องเรียกอะไรมา
เรียกในมา มันแค่คลิปส้มตำเปล่า
แต่เมื่อกี้ได้ยินนะ
<laughs>
มีด้วย
ไม่ต้องเรียกมามันมีคลิปเยอะแล้ว
นั่นแหละก็มีเยอะเหมือนกันนะ
มันคำนี้แหละมัน
แม่บุญถินแม่บุญถินอย่าหันมาทางพี่สิ
แม่บุญถินบอกเอง ว่ากัปตันก็ได้ค่าได้คลิปเครื่องบินก็เป็นแสนแล้วอ่ะ
พี่ไม่รู้เรื่อง เห็นไหมแม่บุญถินก็พูดเอง
เออใช่ใช่
โอ้โห
เขาบอกกัปตัน
นี่นะ
คลิป
ก็เหมือน
คะคนที่
เครื่องบินต้องเป็น
กัน
ได้คลิปก็เป็นแชร์
กัปตัน
เอ
เป็นเครื่องบิน
อก็เลยว่าเรามาเอาคลิปมาเอาคลิป
สรุปก็คือ คลิปนี้ซื้อส้มตำ
ซื้อ
ส้มตำมา
มาฝาก
ส้มตำมาฝาก
ฝากเพื่อนๆ
ไอ้นี่อย่ากินตรงนี้นะไอ้นั่นนะผมว่ามันไม่เหมาะ
เอาทำไมอ่ะ
ให้หอบอะไร
สม
ฮะ
มา
ทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอ
อีกแล้วนู่นน่ะ
มันต้องไปนู่น
ในป่า
ไปไหน
นู่นในป่า
เพราะมันชื่อตำป่า
เหรอ
จะตำป่า
โอ
โอ
เห็นไหมนะแม่บุญถิ
้
้
น
แน่นอนแน่นอน
สมแล้วที่เขาจะได้ดี
<laughs>
เพราะเขาเก่งอย่างนี้นี่เอง
ใช่ใช่ใช่โอ
อย่ากินตรงนี้เด็ดขาดนะตำป่าน่ะไม่งั้นมันไม่ใช่มัน
้ อืม
ไม่
อ้าว
ไม่ตรงตามชื่อของมันนะ
นุ่นมาอีกคนแล้ว
ก็เราก็ไปกินที่ป่ามัน
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ก็ได้
ป่านะคะ
ตามป่าถ้าไปกินที่นี่อยู่ในป่านะก็มัน
หอบอะไรพลังมาเลยนู่นน่ะ
ได้โพ
จะได้
ว่า
ตำป่าแล้วก็ไปกินในป่าดีไหม
โอ้เห็นไหม รถไฟฟ้าผมได้
ในถ้าไปกินในป่านะเราต้องบริจาคอีกเด้
โอ้โหอ๋อพี่นาทีนะคะกัปตันใช่ไหมคะ
ครับผมป้านี่ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยนะครับ
เลยไม่อยากไปกินในป่า
ตำป่านะคะ
เดี๋ยวมันจะ
นะ
งั้นเราก็เอา
เป็นการบริจาค
ว่าตั้งแต่มีรถไฟฟ้าไม่ค่อยอยู่เลย
ส้มตำไปกินในป่านะคะเนาะ
โอ
กลับ้บ้านบ่อย
บริจาคอะไร
ก็หอบอีหยังมาเนาะนั่น
เพราะว่า
บริจาคนั่นแหละ
พลัง
เพราะว่ามันมีเยอะเนาะในป่า
ผมว่าใช้บริการ
หอบอะไรมาอีก
ดัน
คิดค่าดีกว่าเที่ยวละ10 บาท
นะคะตอนนี้พี่ลาวันนะคะ ซื้อตำป่านะคะ แล้วก็มีผัดหมีนะคะ ผัดเส้นนะคะ บ้านเราเนาะ
วันหนึ่ง
ก็เอามาแล้วก็ยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะคะ ก็มานะคะ ว่าจะได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่ามันเหงาๆนะคะเนาะ
เลยเหรอ
แต่ตอนนี้นะคะ มันเยอะอยู่เนาะ
ชั่วโมงเราไม่ได้ขับไปไหนหรอ
ไม่รู้ละเขาเหมาเป็น1 ชั่วโมงอะแล้วแต่เนาะ
เดี๋ยวผมตั้งเป็นชั่วโมงดีกว่าชั่วโมงละ200
แอดไนท์20วันละ200ตายเลย มีแต่ช่องเล็กช่องน้อย
วันหนึ่งยังไม่ได้เลย
ที่จะยืมมามีแต่ช่องเล็กช่องน้อยจักรยานยังไม่มีเลยพวกคนอื่นก็มี
แล้วเมื่อวานได้ดูคลิปรถติดลมเปล่า
โอ้โหเมื่อวานไม่ได้ดูคลิปใครเลยแต่รู้ว่ามีติดลม แล้วทีนี้เขาบอกว่านั่นแล้วก็ FC บอกว่าขึ้นแล้ว
อะไรขึ้นครับ
ก็
ขึ้นจากลมแล้ว
อะไรขึ้น
อ๋อเมื่อวานยังบอกว่าให้บอกกัปตันไปขับรถลุงเสือเอารถติดลมอะไรประมาณนั้น FC
ป้าที่บ้านเราเมนไปว่าขึ้นแล้ว
เออป้าที่บ้านเม้นไปบอกว่าขึ้นแล้ว
ก็แล้วใครเอาขึ้น ได้รู้หรือเปล่า
ไม่ได้บอกว่าใครเอาขึ้น
เออแล้วใครเอาขึ้นเนาะ
ไม่รู้แล้ว
กัปตัน
กัปตันเป็นคนบอกว่าทำอย่างโน้นทำอย่างนี้แล้วก็นายก็ขับเองได้ใช่ไหม
เขารู้ได้ยังไงยังไม่ได้บอกเลย
ก็พี่ก็ใส่ใจเพื่อน YouTube ด้วยกันไม่ใช่พี่ไม่สนใจนะนายพี่ก็สนใจนะ ไม่ใช่ไม่สนใจ
คือต้องบอกว่าพี่นายอ่ะเขามีพื้นฐานในการขับมาก่อนแล้วครับ
ถูกต้อง แล้วก็กัปตันก็มีความรู้ดีในเรื่องนี้ก็สามารถจูนเข้าหากันทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
ผมให้กัปตันเอาโทรศัพท์วางไว้ตอนนั้นให้กัปตันควบคุมทางไกลเลย
ใช่ใช่
เอาโทรศัพท์เสียบบลูทูธเชื่อมต่อกับรถเลยเมื่อวาน
ผมก็นั่ง
ดีนะ
ผมก็นั่งขับอยู่หน้าศาล
ยังดีนะเมื่อวาน
นั่งขับอยู่หน้าศาลเลย
กัปตันนั่งขับอยู่หน้าศาล
ยังดีอะไรเมื่อวาน ยังดีที่แดจังกึมไม่อยู่
เออใช่
ไหน
ทำไมเหรอ
ถ้าแดจังกึมอยู่นะเขาไม่ให้ไปแตะต้องเลยเด้
แม่บุญถินแม่บุญถิน
ใช่
พูดแบบนั้น อันนี้มันออกไปทั่วโลกนะ
ก็แดจังกึมบอกว่าไม่ให้ไปแตะของเขา มันไม่ใช่ของเรา
ไม่ต้องพูดกัน
อย่าเอ่ยชื่อบ่อย
ไม่ต้องพูดก็ได้นะ
ก็ดีที่เขาไม่อยู่ไง
สรุปผมมาถ่ายเนี่ยผมจะ
ไม่อยู่แต่ออกกล้องแล้ว
แม่บุญถินนี่แหละ แล้วมีการบอกก็เขาไม่อยู่ โดยที่ไม่รู้เลยทุกคนอัดคลิปเดียว
เอ้าแต่ถ้าเขาอยู่เมื่อวานเราก็ไม่ได้ดำนา แต่เขากลับไปล้างเนื้อล้างตัวอาบน้ำก็เลยนายก็เลยย่องย่องย่องไป
ยังไงยังไงนะเนี่ยแม่บุญถิน
ผมว่าเปลี่ยนเรื่องคุยเถอะ
ก็เรียบร้อย พอมาถึงก็มันเรียบร้อยแล้ว
อย่าพาถลำเรื่องนี้ มีใครบอกเขาไม่อยู่ แต่เนี่ยอัดคลิปทุกคนนะ
เอ้าแต่ถ้าเขาอยู่นะเขาไม่ให้ไปจริงๆเด้
อีกแล้ว
อืม
ช่องเลยนะอยู่เนี่ยจบได้แล้ว
เนาะได้เนาะแต่มันก็เรียบร้อยแล้วก็ได้ดำนาเรียบร้อยแล้วเลย
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ไม่ทันแล้ว
กลัวไม่ทันแล้วเนาะ
เขาถ่ายเอาไว้ลงพรุ่งนี้
ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ใครจะพูดอะไรก็ช่างต้องเอา
ไอ้คำว่าถ่ายลงพรุ่งนี้เนี่ยว่ายายละ
นะ
มันผ่านพี่ไปนะ ยิ่งกว่ายายอีกยิ่งกว่าคนอื่นเดี๋ยวของพี่อีกวันหนึงเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่บางครั้งจะลบ
ลูกศิษย์ไทยบ้านนอกเหรอเนี่ย โอ้โหลูกศิษย์เรืออาจารย์
อาจจะควบคู่กันเลยไม่ได้เรื่องคู่เลยนะ
นี่กะเอาถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้
ก็ได้แล้วเนาะ
FC พูดไปแล้วเหมือนเขาอ้างไงแต่จริงๆโทรศัพท์ไม่รู้จะพูดยังไงนะคนอื่นเขาลงกันได้ลงกันดีนะแม้แต่ป้าท้ายบ้านนะโอ้โห
ไม่เหรอ
วันหนึงได้กี่คลิปนะป้า
ไม่มีกี่คลิปหรอก
แล้วจะได้กินหรือเปล่าตำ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 
ยังไม่ได้เลย20 คลิปโอ้โหสุดยอด
แล้วลอมถึงไหม
มีสี่
แล้วเราจะได้กินไหมตำป่าเราจะได้กินไหม
เราจะได้กินไหมตำป่า
คงไม่ได้กินแล้วเขาบอกว่าให้ไปกินในป่าเนาะถ้าเราไปเราก็ต้องบริจาค
ไม่รู้จะถามใครจะได้กินหรือเปล่า
เอาแต่ละคนก็ถือกล้องหมดเลย
ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะครับ
พี่ก็งงเหมือนกันกับ
สัพเพเหระ
รวมมิตร
เอางี้ดีกว่านะไม่คนแล้วบอก
มันหลายแหละเด้อ
ดูแต่ละคนนะสวทั้งนั้นเลย
จะจบดีหรือไม่ดี
ด้วยพี่เพื่อน
อ้าวใครถือจานก็แกะ
อ้าว
เขาบอกว่าไม่ให้กินที่นี่ เขาให้ไปกินที่
ในป่า
ผัดหมี่นะพอเข้าใจแต่ตำป่านี่ไม่ได้เลยนะ มันจะไม่ใช่ชื่อมันนะพลังบอกให้เขาตำในหมู่บ้าน
ตามในหมู่บ้านแหละแอดไน
อย่าตำป่า
แต่ชื่อมันเนี่ยต้องไปกินในป่า เอาพี่เฟิร์นจัดการ
งั้นคงไม่ได้กินกับเพื่อนแล้ว เพราะว่ามันจะไปบริจาค
ตำป่านะคะ
ถ้าไปกินในป่าไม่ได้กินกับเพื่อนแล้วมันบริจาค
บริจาคอะไรก็ไม่รู้
ก็บริจาคเยอะแยะแหละไม่ไปอยู่ในป่าแล้วมันเยอะ
ตามแม่บุญถิ่นไม่ทันเลย เดี๋ยวนี้ทำไมพาให้งง
เอ้า
ไม่ทันจริงๆนะแม่
ก็เราไปบริจาคจริงๆ ถ้าไปกินในป่านะไปดู ถ้าไม่มีคนละตัวสองตัวออกมา
แล้วจะบอกว่า
แกะส้มตำเดี๋ยวเราจะแกะส้มตำ
ค่ะค่ะเอาใส่ถาดเลย เอาใส่ถาดมันจะได้กินหลายคน ถาดถาด
เดี๋ยวนี้บอกสั่งให้พวก
โอ้ยเย็นนี้ยิ่งพี่เฟื่องอาสาแล้ว อาสาว่าจะทำให้กินแล้ว
ทำอะไร
เดี๋ยวจะได้นอนรอกินให้พี่เฟื่องทำให้กินแล้ว
หมูย่าง
ย่างหมูเหรอ
ขอบคุณมากๆค่ะได้แล้วเนี่ยนะคะ
พี่อนุวัฒน์ไปซื้อเนี่ย
โอ้ยังไม่ได้ซื้อมา
ยังเลย
ตำป่าจริง
เตงโทรไปบอกพี่อนุวัฒน์ให้แกไปซื้อมาเนี่ย
มาปุ๊บใจปั๊บเลย
ๆ นั่นแหละเราก็จะโชคดีแล้วนะคะเนาะคนมีบุญจะทำให้กินแล้ว นี่นะคะ เยอะมากเลยนะคะ มาเด้ อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ให้เขาโชว์ฝีมือละ
นะคะ คลิปนี้ก็
แล้วทุกคนก็จะบอกว่า ถ้าเพื่อนคนใดคนหนึ่งทำกับข้าวนะ
ต้อง
ทุกๆคนก็น่าจะสามัคคีไว้หน้าซึ่งกันและกันพอกินปุ๊บอุ้ยอร่อยมากใช่ไหมพี่เปิ้ล
อร่อยไหมอร่อย
ก็ต้องพูดแบบ
อันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะ พี่ลอมพี่ลอมนะพี่ลาวันนะคะ ซื้อมาฝากนะคะ ตั้งสองถุงใหญ่ ๆ นะคะ FC ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ